ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะคะ นายมนัสหนูรักค่ะ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดปัตตานีนะคะนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องออกตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจจำหน่ายเครื่องเล่นฉีดน้ำในพื้นที่ พร้อมแนะนำนะคะในการจำหน่ายเครื่องเล่นฉีดน้ำเพื่อให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด โดยเฉพาะห้ามขายสินค้าเครื่องเล่นฉีดน้ำที่มีลักษณะเป็นกระบอกสูบและใช้แรงอัดกระแทกน้ำในกระบอกสูบโดยตรงค่ะ
โดยได้ลงพื้นที่ตรวจร้านค้าและห้างสรรพสินค้าภายในเขตเทศบาลเมืองปัตตานี ที่ร้านง่วนเซ้งตั้งอยู่บริเวณถนนพิพิธตำบลอาเนาะรู ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์สาขาปัตตานี ตั้งอยู่ถนนหนองจิกตำบลรูซามิแล ร้านชัยมงคลตั้งอยู่ที่ถนนกลาพอตำบลอาเนาะรู และร้านเจริญสินสองตั้งอยู่ที่ถนนนาเกลือตำบลอาเนาะรู ผลการตรวจสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ไม่มีการจำหน่ายเครื่องเล่นฉีดน้ำที่เป็นอันตรายค่ะ
ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนขอให้เล่นน้ำสงกรานต์ในขอบเขตที่กำหนดตามประเพณีที่ดีงามไม่นำสิ่งของผิดกฎหมายมาเล่นเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ